อย่างหงุดหงิดไปหยวนป้า ท่านอาจารย์ ข้าต้องการเก็บตัวฝึกวิชาสัก3 ปี 3 ปีให้หลัง ข้าจะบดขยี้ตำหนักศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทรา
อุโมงค์มิติ มิติคมมีด อะไรกัน
ฟังนะ ถ้าเจ้าอยากรอดชีวิตที่นี่ พยายามอย่างเต็มที่ในการดูดซับพลังของสวรรค์และปฐพีในมิติที่ไหลเชี่ยวนี้ เพื่อฟื้นฟูร่างกายและบำรุงพลังปราณของเจ้า หากความเร็วในการฟื้นฟูของเจ้า ฟื้นฟูได้ทันหรือเร็วกว่าความเสียหายที่ได้รับ เจ้าจะไม่ตาย นี่เป็นความหวังเดียวของเจ้า
จริงเหรอ นั่นเป็นเรื่องจริงเหรอ งั้นข้าจะลองดู
เจ้ามีการรับรู้ที่ดีนี่ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว
1 เดือนต่อมา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ